สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสรุปแนวข้อสอบ onet ในปี 64 นะครับน้องเนื่องจากสทศเนี่ยก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนะว่า onet ในปี 64 เนี่ยจะออกเนื้อหาตามหลักสูตรใหม่นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องเขาก็เลยมีการประกาศรูปแบบข้อสอบมาเลยว่ามีบทไหนบ้างที่ออกข้อสอบ แล้วก็มีบทไหนบ้างที่ถูกตัดออกไปแล้วนะครับนะดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่ก็เลยอยากจะมาสรุปเพื่อให้น้องเนี่ยสามารถเตรียมตัวสอบ onet ได้อย่างถูกต้องนะครับน้องซึ่งวิชาที่พี่จะมาพูดถึงเนี่ยจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับน้องของระดับชั้นม.ปลาย พี่เหลิมแล้ววิชาอื่นไม่ทำเหรอ <laughs> วิชาอื่นเนี่ยพี่ก็คงสรุปได้ไม่ดีเท่าอาจารย์ที่เขาสอนวิชานั้นๆนะเพราะฉะนั้นนะครับนะพี่ก็เลยขอสรุปวิชาที่พี่สอนแล้วกันก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะครับน้องๆจะได้เห็นภาพโดยรวม แล้วก็นะครับนะหลักสูตรใหม่เนี่ยตัวที่เขาปรับเนื้อหาเนี่ยมันจะเป็นวิชาคณิตกับวิชาวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าใครไปอ่านเอกสารสทศเนี่ยมันก็จะยาวพอสมควรเลยครับน้องเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครเนี่ยอยากเห็นเอกสารฉบับจริงนะครับน้องที่สทศเนี่ยเอามาเผยแพร่นะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับนะเผื่อใครอยากไปเปิดดูรายละเอียด แต่ก็ต้องบอกว่านะครับนะบางวิชาเนี่ยพี่เปิดดูก็ เยอะพอสมควรเลยนะครับน้องบางวิชาเนี่ยเขาสรุปมาประมาณ 90 กว่าหน้าครับน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปอ่านเองหมดบางทีอาจจะอ่านไม่ไหวนะครับดังนั้นในคลิปนี้พี่ก็เลยเอามาสรุปไว้ให้นะครับนะซึ่งนะครับน้องเผื่อใครเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับนะพี่ชื่อพี่เหลิมนะจบจากคณะวิศวะจุฬาภาคคอมพิวเตอร์นะครับนะถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับน้องนะครับส่วนใครถ้าอยากติดตามข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับน้องรวมถึงคลิปติวต่างๆก็สามารถติดตามได้ทาง channel นี้เลยครับน้อง chokchai tutor นะครับรวมถึงข่าวสารต่างๆก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับน้อง chokchai tutor ชื่อเดียวกันเลยครับน้อง สำหรับนะครับน้องของม.6 เนี่ยนะครับรูปแบบข้อสอบเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับน้องในวิชาคณิตศาสตร์นะครับเพราะว่าจำนวนข้อเนี่ยลดลงครับน้องนะครับนะสมัยก่อนเนี่ยนะครับน้องในปี 63 เนี่ยข้อสอบที่เป็น choice ครับน้องแบบ 5 ตัวเลือกเนี่ยมันจะมี 32 ข้อ แต่ว่าในปี 64 เนี่ยมันจะลดลงมาเหลือแค่ 24 ข้อนะครับน้องหายไป 8 ข้อครับน้องว่าง่ายๆนะครับส่วนเติมคำตอบเนี่ยยังมีจำนวนข้อเท่าเดิมเพราะฉะนั้นนะครับน้องจำนวนข้อเนี่ยมันน้อยลงครับน้องจากเดิม 40 ข้อ เหลือแค่ 32 ข้อ ดังนั้นนะครับน้องจากเดิมที่มันข้อละ 2.5 คะแนนอ่ะมันก็เลยเปลี่ยนไปเป็นข้อละ 3.125 ครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องปี 64 เนี่ยเวลาทำข้อสอบเนี่ยข้อ1คะแนนถือว่าสูงเลยนะ3คะแนนกว่าๆ <laughs> แต่มาเป็นติ่งเลยพี่ก็ไม่เข้าใจทำไมต้องติ่งแบบ 0.125 ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นติ่งแปลกๆนะครับนะเสร็จแล้วนะครับนะข้อสอบเนี่ยก็ยังสอบอยู่ 2 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับน้องเพราะฉะนั้นจำนวนข้อสอบเนี่ยมันน้อยลง ดังนั้นนะครับน้องเฉลี่ยเนี่ยน้องจะมีเวลาทำประมาณข้อละ 3 นาที 45 วินาทีครับน้องนะมีเวลาในการทำข้อสอบมากขึ้น ถ้าเป็นของปี 63อ่ะมันจะมีเวลาทำข้อละ 3 นาที แต่ถ้าเป็นปี 64อ่ะน้องจะมีเวลาทำต่อข้อนะต่อข้อประมาณ 3 นาที แล้วก็เพิ่มมาอีก 45 วิให้ <laughs> นะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องอันนี้ก็คือรูปแบบคร่าวๆภาพรวมนะครับนะของข้อสอบ onet คณิตศาสตร์นะครับส่วนถ้าเป็นวิชาอื่นๆนะครับน้องก็สามารถไปศึกษาได้จากเว็บของสทศนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับหลังจากรู้จักรูปแบบข้อสอบแล้วนะครับน้องเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีบทไหนบ้างที่ออกข้อสอบนะครับนะปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าสทศใจดีมากชี้แจงมาเลยว่ามีบทไหนบ้างที่ออกบทไหนบ้างที่ไม่ออกนะครับน้องเพราะว่ามันเป็นการปรับหลักสูตรใหม่ไงไม่งั้นเดี๋ยวน้องเตรียมตัวกันไม่ถูกนะครับนะซึ่งนะครับนะ onet เนี่ยจะออกเฉพาะเนื้อหาคณิตพื้นเท่านั้นนะครับน้องคณิตพื้นฐานเท่านั้น ส่วนของคณิตเพิ่มเติมเนี่ยเขาจะไม่เอามาออกเลยนะครับน้องเพราะว่านะครับน้อง onet เนี่ยมันเป็นข้อสอบที่เด็กสายศิลป์ภาษาเขาก็สอบด้วย เด็กศิลป์ภาษาเขาไม่ได้เรียนคณิตเพิ่มเติมนะครับน้อง ดังนั้นไอ้พวกประเภทแบบเมตริกนะครับน้องหรือแบบแคลคูลัสเวกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยที่มันยากๆอ่ะมันก็จะไม่เอามาออกข้อสอบของ onet นะครับน้องนะครับซึ่งนะครับน้องในส่วนของคณิตพื้นฐานที่เอามาออก onet เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 บทด้วยกันครับน้องมีไม่เยอะนะครับนะซึ่งนะครับพี่เนี่ยจะเอามาเรียงลำดับตามคะแนนแล้วกันนะครับน้องน้องจะได้เห็นภาพว่าบทไหนควรเน้นเป็นพิเศษโอเคไหมฮะแต่เอาจริงๆน้องต้องเน้นทุกบทนะเพราะว่ามันก็ได้คะแนนเหมือนกันหมดนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้าบทไหนออกเยอะน้องก็จะต้องเน้นให้เป็นพิเศษนะครับนะเพราะว่ามันมีโอกาสทำคะแนนได้มากนะครับบทที่ออกเยอะที่สุดนะครับน้องก็คือบทเรื่องสถิติครับน้อง ไล่มาตั้งแต่เรื่องแผนภาพเลยการเอาข้อมูลมานำเสนอนะครับนะรวมถึงการหาค่าที่อยู่ตรงกลางจัดลำดับข้อมูลนะครับนะแล้วก็การกระจายข้อมูลพวกนี้ออกข้อสอบเยอะนะครับน้องจะเรียนในม.6 นะครับสถิติตัวนี้นะครับข้อสอบเนี่ยจะออกทั้งหมด 11 ข้อครับน้องแบ่งเป็นตัวเลือกไป 8 ครับน้องแล้วก็เติมคำตอบเนี่ยอีก 3 ครับน้อง11คูณ 3.125 เมื่อกี้ข้อละ 3.125 คิดเลขโคตรยากเลยข้อสอบชุดนี้นะครับนะเลขมาเป็นทศนิยมอุบาทอุบาทเลย ตัวนี้นะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาเป็นนะครับคะแนนเต็ม 34 กว่าคะแนนครับน้อง เพราะฉะนั้นพี่เหลิม 34 เยอะไหมโคตรเยอะครับน้อง 34อ่ะจากเต็ม100อ่ะน้องประมาณ 1 ใน 3 เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องบทสถิติต้องเน้นเป็นพิเศษเลยในการสอบ onet ปี 64 นะครับน้องเพราะว่าออกเยอะที่สุดนี่เขาใบ้มาให้เลยว่าข้อสอบเขาออกอะไรเยอะนะครับต่อมานะครับน้องอีกชุดหนึ่งเนี่ยอันนี้เขาจะมัดรวมกัน 3 บทเลยครับน้องก็คือบทเซตนะครับตรรกศาสตร์นะครับนะแล้วก็เลขยกกำลังนะครับน้องอันนี้เป็น 3 บทนะ3 บทรวมกันเนี่ยนะครับน้องจะออกทั้งหมด 7 ข้อด้วยกัน แบ่งเป็นตัวเลือกแล้ว 6 ครับน้องแล้วก็เติมคำตอบเนี่ยอีก1นะครับนะซึ่งนะครับนะตัวนี้พี่คิดว่าจริงๆมันไม่ได้ถือว่าออกเยอะมากนะถ้าน้องดูเฉลี่ยเป็นบทอ่ะมันมี 3 บทไงเพราะฉะนั้น3หาร21มันจะได้บทละประมาณ7คะแนนเท่านั้นเองเนี่ยบทละ7 7 7โดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยเพราะฉะนั้นนะครับนะพี่ก็คิดว่าพวกนี้จริงๆไม่ได้ถือว่าออกเยอะเพียงแต่ว่าเขานับรวมกันไงฮะมันก็เลยดูว่าคะแนนมันเยอะนะครับ ตัวเซตเป็นยังไงเซตก็จะเป็นไอ้พวกประเภทปีกกาแล้วเอาตัวเลขมาใส่เผื่อใครลืมไปแล้วส่วนตรรกศาสตร์นะครับน้องก็จะเป็นพวกตัวเชื่อมหรือและนะครับน้องซึ่งในข้อสอบเก่าๆตัวนี้น้องจะยังไม่เคยเจอนะเพราะว่าตรรกศาสตร์เนี่ยเพิ่งเอามาใส่ในหลักสูตรใหม่ของพื้นฐานนะครับน้องส่วนใครที่เรียนสายวิทย์อันนี้เจอกันอยู่แล้วในพวกข้อสอบ PAT 1โอเคไหมเอ่ย9สามัญถ้าใครอยากลองไปฝึกทำก็ลองไปดูพวก PAT ก็ได้นะครับน้องหรือ9สามัญมันเคยออกมาแล้วส่วนเลขยกกำลังนะครับน้องอันนี้ก็พื้นฐานครับน้องคิดเลขยกกำลังธรรมดานะครับพวก2กำลัง3 10กำลัง2อะไรแบบนี้นะครับรวมถึงมีเรื่อง root ด้วยนะครับน้องเรื่องเลขยกกำลังมีเรื่อง root ด้วยนะครับอ่ะเรียบร้อยต่อมานะครับน้องบทที่5กับบทที่6เนี่ยเขานับรวมกันครับน้องสองบทนี้รวมกันออกทั้งหมด6ข้อครับน้องออกทั้งหมด6ข้อถ้าพี่หารเฉลี่ยให้นะเอา2เนี่ยไปหาร8เนี่ยมันหาร18เนี่ยมันจะได้บทละ9คะแนนครับน้องโดยประมาณนะครับนะฟังก์ชันกับลำดับอนุกรมนะครับซึ่งนะครับฟังก์ชันเป็นยังไงฟังก์ชันก็จะเป็นไอ้พวกประเภทแบบนี้ที่เขียนมาเป็น fx อ่ะแล้วให้น้องแทนค่า x รวมถึงมันออกพวกกราฟด้วยนะครับน้องฟังก์ชันมันมีกราฟเส้นตรงนะครับน้องกราฟเส้นตรงพาราโบลานะครับน้องพาราโบลาแล้วก็มี exponential ที่เป็นเลขยกกำลังนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นขั้นบันไดนะครับนะพี่คิดว่าปีน้องน่าจะออก2กราฟแรกอันนี้เดานะเพราะว่าขอย้ำว่าข้อสอบเขายังไม่ได้ออกนะครับน้อง <laughs> ยังไม่ได้มีการแพร่งพรายข้อสอบออกมาเพราะฉะนั้นนะอันนี้พี่เดาเฉยๆเพราะว่าข้อสอบปีเก่าๆมันออก2เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับนะเยอะกว่าอันอื่นๆนะครับแล้วก็ลำดับอนุกรมลำดับอนุกรมก็คือการเอาตัวเลขมาเขียนเรียงกันอย่างเช่น1 2 3แล้วถามว่าตัวถัดไปเป็นเลขอะไรอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเป็นอนุกรมก็เอาเลขเนี่ยมาบวกเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับนะอ่ะพวกนี้ก็จะออกข้อสอบนะครับนะทั้งหมด6ข้อนะครับน้อง2บทนี้รวมกันนะครับอ่ะอีกบทหนึ่งนะครับน้องก็คือความน่าจะเป็นนะครับพี่มองว่านะสถิติเนี่ยเป็นยืนพื้นเลยอันดับ1ออกเยอะสุดแน่นอนแต่ถ้ายกให้เป็นอันดับ2เนี่ยนะครับน้องพี่บอกเลยบทความน่าจะเป็นเนี่ยแหละที่ถือว่าออกเยอะเพราะว่าอะไรมันแค่บทเดียวนะครับน้องแต่ออกถึง5ข้อด้วยกันน่ะ15คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องบทนี้ก็ต้องไปเน้นแล้วก็ขอเตือนไว้นิดนึงนะในหลักสูตรใหม่เนี่ยนะครับน้องความน่าจะเป็นอ่ะมันมีเนื้อหามาเพิ่มค่อนข้างเยอะทั้งเรื่อง factorial นะครับน้องทั้งเรื่องสัญลักษณ์ตัว C ตัว P นะครับนะการเลือกสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้น้องจะต้องไปศึกษาเพิ่มด้วย แล้วก็ถ้าพี่เหลิมข้อสอบทำน้อยไปหน่อยไม่ค่อยสนุกเลย น้องก็จะต้องไปดูของพวก PAT 1หรือไม่ก็พวกของ9สามัญนะครับน้องความน่าจะเป็นใน onet พวกข้อสอบเก่าๆอ่ะมันจะออกค่อนข้างง่ายครับน้องแต่ว่าในปี 64 พี่คิดว่ามันจะยากขึ้นครับน้องเพราะว่าหลักสูตรใหม่มันเรียนเยอะขึ้นนะครับต่อไปบทสุดท้ายครับน้องมีแค่ 8 บทเองครับน้องที่ออก onet นะครับบทสุดท้ายเนี่ยพี่เหลิมทำไมบทนี้หนูไม่เห็นเคยเรียนเลย <laughs> บทนี้นะครับน้องมันซ่อนอยู่ในเรื่องลำดับอนุกรมครับน้องแต่ว่านะครับนะในเอกสารที่สทศเนี่ยเขาเอามาเผยแพร่นะตัวนี้นะครับน้องเขาเอามาเขียนแยกเลยว่าฉันออกแน่ๆนะจ๊ะ <laughs> เรื่องดอกเบี้ยกับค่างวดครับน้องในหลักสูตรเก่าไม่มีนะน้องเขาเพิ่งเอามาใส่ในหลักสูตรใหม่นะครับน้องนะครับนะพวกเรื่องดอกเบี้ยกับค่างวดแล้วถามว่าออกข้อสอบเยอะไหมความคิดส่วนตัวพี่บอกเลยว่าเยอะมากเพราะว่ามันเป็นแค่หัวข้อย่อยในเรื่องลำดับอนุกรมเท่านั้นเองคือเป็นแค่หัวข้อเสี้ยวเดียวเท่านั้นเองแต่เอามาออกข้อสอบถึง3ข้อนะครับน้องเพราะฉะนั้นถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะครับน้อง9คะแนนนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ไปอ่านมาด้วยนะครับเรื่องดอกเบี้ยแล้วก็ค่างวดนะครับบทนี้เนี่ยตัวเลขมันจะไม่ค่อยสวยครับน้องพี่ก็เลยเดาว่าเขาก็คงเอามาออกเป็นตัวเลือกแต่ชะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดันมีเติมคำตอบด้วย ถ้ามีเติมคำตอบพี่คิดว่าการหาพวกค่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะตัวเลขยากพอสมควรเลยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าเขาออกข้อสอบมาเป็นยังไงนะครับน้องต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตัวเอกสารเนี่ยที่สทศเอามาเผยแพร่เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยพี่คิดว่าเขาเผยแพร่ออกมาก่อนว่าแนวข้อสอบน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ถามว่าตัวข้อสอบเนี่ยออกหรือยังพี่บอกเลยว่าน่าจะยังไม่ได้ออกนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องตอนนี้เนี่ยก็ได้แต่คาดเดากันไปว่าคนออกข้อสอบน่าจะออกแบบไหนแต่ว่าแน่นอนคนออกข้อสอบก็ต้องออกตามแนวทางที่สทศเขากำหนดไว้นะครับน้องจะได้ทำตามกติกานะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้เนี่ยพี่ก็เลยอยากจะเอามาสรุปให้น้องเห็นภาพครับน้องว่าข้อสอบ onet ในปี 64 น้องจะต้องเจอบทอะไรกันบ้างส่วนบทที่ตัดทิ้งไปนะครับน้องก็จะมีอยู่ทั้งหมด3บทด้วยกันนะครับบทแรกก็คือเรื่องการให้เหตุผลครับน้องพี่เหลิมบทนี้เป็นยังไงให้น้องไปดูคลิปที่พี่สรุปเรื่องหลักสูตรนะครับนะตัวนี้พี่จะมีการอธิบายไว้นะครับน้องไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินนะครับส่วนนะครับอีกบทหนึ่งก็คือเรื่องจำนวนจริงพื้นฐานนะครับจำนวนจริงพื้นฐานจะเป็นพวกการแก้สมการอสมการนะครับนะแล้วก็เป็นพวกการแก้พวกค่าสมบูรณ์ครับน้องหลักสูตรเก่าเนี่ยน้องจะเจอแต่หลักสูตรใหม่เนี่ยพวกนี้เขาตัดทิ้งไปแล้วนะครับนะซึ่งนะครับน้องพี่บอกน้องไว้นิดนึงนะว่าถ้าน้องมีเวลาเหลือแนะนำว่าเตรียมไปหน่อยก็ดีเพราะพี่เนี่ย ไม่กล้าฟันธงว่ามันไม่ออกแน่ๆเพราะว่าเรื่องการแก้สมการอสมการนะน้องนึกภาพดิมันเป็นพื้นฐานของการเรียนคณิตศาสตร์อยู่แล้วนึกออกไหมบางทีแบบเราทำโจทย์ไม่ได้เราก็ต้องติดตัวแปรเพราะฉะนั้นไอ้คันที่น้องจะแบบแก้สมการไม่เป็นเลยแล้วน้องไปสอบเนี่ยพี่ก็คิดว่าน้องก็ไม่น่าจะทำข้อสอบได้นึกออกไหมดังนั้นบทนี้เนี่ยพี่แนะนำว่าเตรียมไปไว้ก่อนแล้วก็ถ้าใครเรียนกับพี่พี่ก็จะสอนไว้เลยนะพวกการแก้สมการอสมการเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานในการเรียนเลขบทอื่นๆนะครับส่วนอีกบทหนึ่งนะครับน้องที่มีการตัดออกไปนะครับน้องก็คือ ตรีโกณมิติตรีโกณมิติเนี่ยเอาจริงๆลึกๆเลยพี่ก็ยังไม่เชื่อใจมันนะว่าเอ๊ะมันจะตัดออกไปจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตรีโกณมิติเนี่ยเขาเอาไปใส่ในเนื้อหามอต้นนะครับน้องนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าน้องเนี่ยจะตัดเนื้อหาออกไปแบบประเภทว่าไม่อ่านเลยอ่ะพี่บอกเลยว่าบทการให้เหตุผลเนี่ยตัดไปได้แต่อีก2บทที่เหลือเนี่ยถ้าเวลาน้องพอมีนะพอมีน้องไปอ่านไว้หน่อยก็ดีครับน้องไม่ได้เสียหายนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ความเห็นส่วนตัวพี่นะเป็นพี่พี่อ่านนะเป็นพี่พี่อ่านยกเว้นเรื่องการให้เหตุผลตัดทิ้งได้อีกคำถามหนึ่งนะครับที่ถามกันมาเยอะก็คือ onet วิทย์เนี่ยจะมีการเอาวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยมาออกข้อสอบไหมนะครับพี่บอกเลยว่าออกครับน้อง <laughs> เพราะว่าเอกสารของสทศเนี่ยเขามีการเขียนมาแล้วเขาเขียนในหมวดหัวข้อเรื่องเทคโนโลยีมั้งนะถ้าพี่อ่านไม่ผิดนะตัวนี้จะออกข้อสอบอยู่ทั้งหมดนะครับนะ11 คะแนนครับน้องนะครับนะถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือออก5ข้อครับน้องข้อละ 2.2 นะครับนะคะแนนมันก็ดูแปลกๆนิดนึง 2.2 คะแนนนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้จะ มีคะแนนทั้งหมด 11 คะแนนถามว่าพี่เหลิมอ่านไม่ไหวอ่ะ11 คะแนนน้องก็ไม่ต้องอ่านครับน้องแล้วน้องก็ยอมแพ้มันไป <laughs> ไปสอบจริงก็ไปกามั่วนะครับนะแต่ว่าถ้ามีเวลาเหลือก็อ่านไปหน่อยก็ได้ครับน้องนะเพราะว่าในเอกสารเขาบอกมาแล้วว่าบทวิชานี้ออกนะครับนะวิชาวิทยาการคำนวณก็ออกด้วยนะครับสำหรับ onet วิทย์นะอันนี้สำหรับ onet วิทย์แต่ onet วิทย์เนี่ยมันเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างจับฉ่ายครับน้องคือมันออกปนทั้งเคมีชีวะฟิสิกส์ดาราศาสตร์มีวิทยาการคำนวณอีกพอเฉลี่ยออกมามันก็เลยได้วิชาละไม่กี่คะแนนนะครับนะฮะปีนี้เป็นปีแรกครับน้องที่ออกวิทยาการคำนวณใน onet วิทย์นะครับสุดท้ายนี้นะครับขอโฆษณาไว้นิดนึงนะครับน้องถ้าใครเนี่ยอยากจะเตรียมตัวสอบ onet นะครับนะหรือ PAT 1นะครับหรือ9สามัญนะครับพี่ก็มีคอร์สนะครับนะสรุปเนื้อหาคณิตม.ปลายนะครับน้องเพื่อใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับนะก็จะมีสรุปเนื้อหาทั้งหมดเลยครับน้องเป็นของหลักสูตรใหม่นะครับนะเพื่อใช้ในการเตรียมตัวสอบแบบหลักสูตรใหม่นี่แหละนะครับรวมถึงเนื้อหาบางอย่างที่พี่เห็นว่ามันสำคัญสำคัญในหลักสูตรเก่าพี่ก็จะสอนเพิ่มไว้ให้ด้วยนะครับน้องเพื่อให้น้องเนี่ยมีเทคนิค ในการทำข้อสอบนะครับนะจะได้ทำข้อสอบได้เยอะๆแล้วก็ทำข้อสอบได้เร็วนะครับนะแล้วก็นอกจากมีเนื้อหาแล้วนะครับนะก็ยังมีเฉลยข้อสอบนะครับนะ PAT 1นะครับนะ PAT 3นะครับนะ9สามัญคณิต 1 รวมถึง onet คณิตด้วยนะครับน้องเพื่อใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับน้องนะครับถ้าใครสนใจนะครับน้องก็ทักพี่มาได้ทาง Facebook นะครับน้อง chokchai tutor ได้เลยครับน้องตัวนี้นะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับน้องก็ฝากติดตามนะครับน้อง channel ด้วยนะครับนะ YouTube chokchai tutor นะครับน้องก็นะครับนะใน channel เนี่ยก็จะมีข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับน้องในระบบ TCAS นะครับลิ้นพันกัน แล้วก็นะครับเฉลยข้อสอบต่างๆนะครับนะรวมถึงคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆ ตัวอย่างการสอนต่างๆ ก็สามารถติดตามได้ทาง channel นี้ได้เลยนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ขอพูดดักคอไว้นิดนึงนะ PAT 1กับ9สามัญเนี่ยนะครับน้องยังไม่มี รูปแบบออกมานะครับน้องจากสทศนะครับดังนั้นนะครับน้องพวกนี้ก็จะต้องติดตามข่าวเพิ่มเติมกันด้วยนะครับนะตัว PAT 1กับ9สามัญเขายังไม่ได้มีการประกาศออกมานะครับน้องนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบายครับ